มาตกปลาในวันที่ฝนตกนะครับนี่เบ็ด เปียกน้ำหมดเกลี้ยงเลย ที่จริงเราต้องขึ้นเรือตรงนี้นะครับเนี่ยคลองเนี้ยแต่ว่าน้ำมันแห้งจัดเราก็เลยต้อง เดินไปขึ้นเรือข้างในนี้นะครับก็เดินเข้าไปไกลอยู่เหมือนกัน ไต่เขาเอาเรือไปจอดให้ อยู่ข้างนอกนะครับ ตรงที่มันน้ำมันไม่ตื้นนะเพื่อที่จะได้เอาเรือออกไปข้างนอกได้นะ อันนี้ก็จะเดินเลาะ นาที่เขาขุดไว้นะครับนี่ เป็นนาที่เขาเลี้ยงปู เราเดินเลาะขอบเพื่อที่เราจะไปขึ้นเรือตรงประตูนานะครับ เหนื่อย เหนื่อย เดินสักไกล อ๋อนี่ ถึงเรือแล้วนะครับ นี่ไต่จอดเรืออยู่นี่ ลื่นไหมเนี่ย เฮ้ยลื่น
ความลำบาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องล้างก่อนล้างรองเท้าก่อน โอ้แล้วของกิน ล้างรองเท้าก่อน ลำบากแท้ โอ้ต้องมานั่งวิทน้ำออกจากเรือแล้วโอ้โห ในวันที่ฝนตกอ่า ออกเรือแบบว่าฝนตก มาดูว่าจะได้ตัวไหมวันนี้หรือจะแห้วลองหย่อนหมายนี้ก่อนนะครับหมายแรก เฮ้ยน้ำลึกอยู่นะเนี่ย
น้ำไม่ค่อยลึก
เฮ้ยลึกอยู่นะ
ฮะ
ลึกนะ
ลึกไหมพ่อไม่ค่อยลึก
นี่หย่อนไปมันลึกนะเนี่ยลองหย่อนตรงนี้ตรงเสา หลักรอ ตรงนี้ไม่มีก็ไปหน้าประตูเนาะ ครับพ่อ
ฮะ
ถ้าตรงนี้ไม่มีก็ไปหน้าประตูนะ
อืม ห้านาทีพอ
กุ้งเป็นนะครับวันนี้ ไซส์กำลังดีเนี่ยไซส์ไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่ไป อุ้ย ปลาดึงวิทย์ไม่ทันนะครับ โอ้ดึงเลยเมื่อกี้ เอาเอาต่อต่อ
อืมคุดอยู่ คุดแน่ ได้ปลาหมักไม่มา
หลุดไปก่อน เมื่อกี้มีปลาดึงนะครับ ไม่เอา เมื่อกี้ของนิวลากเลยนะ
อืม
นี่ลากหลุดไปก่อนยังไม่โดนปาก
อาคนนี้ฉลาดแล้วบอกขั้นเทพ
เพราะถ้าโดนปาก มันก็จะไม่กินอีก ดีที่มันหลุดไปก่อนนะ โอ้โหเหวี่ยงนิดเดียวเองไปนู่นเลยนะครับคัน ยู แอล เบาน้ำหนักเบามากเลยเนี่ย จับแบบสบาย สบายมือ โดนแล้วนะครับ
โดนแล้ว
อือหือเซนโคตรดี โอ้โหโคตรสุดยอด โอ้โหเซนดีจัด เซนดีเซนดีนะครับเอ้ยไอ้โป้ง
อีโป้อีโป้ อีโป้
ไอ้โป้งตัวเบ้อเร่อเลยนะครับโอ้โห
อีโป้ อีโป้มาแล้วอีโป้เข้าอีโป้เข้าในเว้ย
โอ้โห มาแล้วนะครับแต้มแรกเบ็ด ยู แอล สุดยอด เซนดีมากนะครับ ปลากระตุก ตอดตอดนิดเดียวนี่คือรู้เรื่อง ไปต่อนะครับ
โป้เข้าในโป้ยักษ์เข้าในถอยนอกเลย
โอ้โหเหวี่ยงนิดเดียวไปนู่นแล้วนะครับ ไม่ต้องใช้แรงเยอะนะครับคัน ยู แอล สะบัดนิดเดียวไปเลย เฮ้ยคันเขียวนะครับคันเขียวมีอาการครับ
ไม่ดึง
นะนั่นนั่นยังอยู่ยังอยู่ยัง เอาแล้วเอาแล้วอีโดนเปล่า
ไม่น่าได้ ไม่ได้
ไม่โดน
ผิด
หลุดไปก่อนนะครับ ตอนนี้น้ำขึ้นนะครับ น้ำขึ้นมาจากทางซ้ายนี่ขึ้นไปข้างบนนี้นะครับ
เฮ้ยแด่ตอดเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วตายแล้ว
เออไม่ได้นะครับ
แสดงว่าอมแค่หัว อมแค่หัว
หลุดไปก่อน เฮ้ยอีโปงมันจะมีตัวเดียวเองเหรอ หืม
นี่มันต้องมีอีก เดี๋ยวต้องรอดูจังหวะ
อีโปงไม่น่ามีตัวเดียวนะ
นี่ตรงนี้อย่างนี้อันนี้ไปนี้อันนี้ไปตรงนู้น
อืม โอ้ย ไม่โดนเบ็ดอ่ะ
โอ้
เออ เฮ้ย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 
ไอ้เอาสักครั้ง ไม่ต้องกระตุกครับ ไม่ต้องกระตุก
ติดเลย
ไม่ต้องกระตุก
ไม่ได้วิทย์เลยติดมาเองเลย
เอ้ยอย่าบอกไอโอ๊บนะ
อย่าบอกว่าเป็นไอ้โอ๊บอะ
อย่าบอกว่าเป็นไอโอ๊บนะ อีคุด
โอ้ยคุดนะครับ
มันสองตาอีคุด
นี่คุดนะครับ
อีคุดสองตา
หาดูเทียบ นี่นะครับไซส์ เล็กกว่ามืออีก
สายต้องเก็บ
กินแบบว่าไม่ต้องวิทย์เลย หมดอีกแล้วปลาอะไรกินวะ
เอ้ย หายไหม
ได้แล้วนะครับ
โปอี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 โป
เซนดีจริงคันนี้
โป
กระตุกปุ๊บ เข้าปั๊บ อ๋อ
โอ้ยใส่เอ้ยจะหลุดแล้ว
อีโปงอีกแล้วเออ
จะหลุดแล้วอีกนิดเดียวเอง
เกือบหลุดปากเอ้า
หลุดเลยเห็นไหม
หลุดปากพอดีเลย นี่นะครับ อีโปง ไซส์กำลังสวยนะครับ
ไม่
อืมไม่ติดหลุดไปก่อนต่อแล้วมันก็ดึงแค่แป๊บเดียวไปเลย
เออ
ต่อต่อแล้วดึงปึ๊ด
เออ
มันไม่ได้แบบแบบว่าลากมันตอดก่อน
น้ำมันแรง
อืมโดนแล้วนะครับ
โป้
นี่ มาแล้วโอ้เซนดีมากเลย
อีโป้อีโป้อีโป้ เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวหลุด หลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
เอ้ยหลุดปะเนี่ย เฮ้ยไม่หลุด
ว่ายตามมา
มาแล้วอีโปงอีกแล้วนะครับโอ้โห
โอ้ เดี๋ยวอะไร เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
ไซส์สวยจริง กินกุ้งตาย
เออมันกินกุ้งตายมันโป่ง
ไซส์เท่าเดิมตลอดเลยเนี่ย
อ่ะเห็นไหม
อ่ะ
ยังไม่ทันจะปลดแล้วหลุดแล้ว หลุดง่ายนี่โป่งเนี่ย
แต่เมื่อกี้กุ้งตาย เด็ดหัวเด็ดหางแล้วเกี่ยวแบบ ทั้งตัว เกี่ยวไปตามเบ็ด เอาตัวยัดเข้าไปในเบ็ด
เนี่ย กุ้งตายเนี่ยเกี่ยว
เฮ้ยเฮ้ยคันนี้มัน เอาคันนี้ก็ดึงเหมือนกันเอา
มาเป็นฝูงมาเป็นฝูง
ยังไง
เอาดิ
สองคันเลย
เอาดิเอาดิ ต่อ
โอ้ ยังไง เอาไหม เฮ้ยเฮ้ยเรามากินอะไรตรงนี้ เฮ้ย
เอาได้ได้ได้
เฮ้ย
ได้อีโป้
เรากินอะไรตรงนี้
แสดงมันอยู่แถวนี้
โอ้ย
อยู่แถวนี้แหละอยู่แถวนี้อีโป้
เฮ้ย
อยู่แถวนี้แหละ
ไปกินอะไรตรงนี้โอ้โหไซส์ โอ้โหไซส์สวยเลยนะครับ ตอนแรกมันดึงอยู่ข้างนอกนะแล้วนิวก็สาวสาวกลับมาว่ามันไม่กินละสักพักดึง ตามมากิน
ตามไปกิน
เอาต่อ เอาอีกแล้วนะครับโดนอุ้ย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 อันนี้เหมือนจะมีไซส์
เอาเลย เอาเลยอีโปง
เฮ้ยหลุดปะเนี่ยมาตามมาตามมานะ
ว่ายตามว่ายตามไอ้อีโปงว่ายตามเนี่ยอีโปง
ตามมานะครับ
โอ้
โอ้โอ้ย
โห โอ้ เห็นป่ะเห็นป่ะ
เฮ้ย
เห็นป่ะเห็นป่ะ
เฮ้ย
มันปลาคือว่าเวลาเราง้างปุ๊บแล้วมันนี่นี่เลยอ่ะ
เฮ้ยหลุด
ใหญ่ด้วย
ตัวใหญ่ด้วย โอ้โห
เนี่ยอยู่แถวๆนี้แหละ
เอานั่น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  ยังไงครับ
คายก่อน
เอ
เอ้ย
อได้ไหม ได้อ่ะ
ไม่ได้
อ่ะเมื่อกี้เหมือนอยู่อ่ะ
เออ มันสะบัดไงไม่รู้เนี่ย
โอ้มันเบ็ดไม่ติดปากมัน
เออ
แล้วก็ชอบกินตอนพ่อทำอะไรอยู่มันก็กินจัง
เออ
ยังไม่ได้ย้ายไปไหนเลยเนี่ย นั่งจุ่ม วางเบ็ดปุ๊บมึงดึงเลยนะ น่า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 
นี่
ไงเอาสองคันเลย
เออสองคันเลยไอ้นี่ค่ายไหนคุด
double เลย
ค่ายไหนคุดเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะดึงพร้อมเลย
เฮ้ยเฮ้ย สองคันเลยนะครับสองมือ
เอา
จับปลาสองมือ
เอาลองดูสิคันไหนจะได้
จับปลาสองมืออ่ะ เอ้ยได้แล้ว
เอ้ยหลุด
ฮะ
หลุด
หลุดเหรอ โอ้โหมันโค้งขนาดนั้นหลุดได้ไงอ่ะ ได้ไหม โอ้ยได้แล้วนะครับนี่โดนแล้วมาแล้ว
อุ้ย อะไรไม่รู้อีคุด
คุดไหม
อีคุด แบนแบน แบนแบน
อ่าคุดนะครับผมนี่โอ้กว่าจะได้ตัว
โอ้กว่าจะได้ตัว ตายมันไม่ได้ยิงง่ายๆ
เออกินระแวงเกิน ให้พ่อโชว์หน่อย นี่นะครับโอ้กว่าจะได้ตัวนะครับ
ใส่น่ารักเกินยิงยากมากกว่าจะ
อืม ไม่มีกินละปกตินี่เหวี่ยงไปตรงนั้นมัน ดึงดีจริงๆ เดี๋ยวดึงเดี๋ยวดึง
เหมือนกัน
ตอนที่มันกินดีๆน้ำของเรามันไหลเร็วเนาะขึ้นไว
ลอกเป็นฟองแต่ไม่ดึง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 ตัวใหญ่เลยเหรอเดี๋ยวทำไมมันคงงงขนาดนั้นน่ะ ติดปะน่ะ ได้ไหม โอ้โหเมื่อกี้งงซึบ
มันเข้าเข้าไปในตอ
มาแล้วครับ มาแล้ว ตัวใหญ่ตัวนี้มีไซส์แน่ ตัวนี้มีไซส์แน่โอ้โห
ว้ายเท่าเดิม
หลายเอ้ย นี่นะครับ
ต้องให้มันกลืนนะ
นี่
ต้องให้มันกลืน
อีคุดอีกแล้วนะครับ
ใช้เบอร์แปดนิ้ว เบอร์แปด
เบอร์แปด
ใช้เบ็ดเบอร์แปด
โอ้ยนึกว่าตัวใหญ่งงไปขนาดนั้น
มันคงไปติดกิ่งไม้ข้างล่าง
อืม
มันก็ได้ไปเป็นโลพอเว้ยกูใส่กูได้เป็นโลแล้วเว้ย
อืม เปลี่ยนเบ็ดนะครับ เบ็ดเบอร์เก้าใหญ่ไปถ้าจะตกอีคุด เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นเบ็ดเบอร์แปด
เออ
โอ้ยได้แล้วครับ ปลาอะไรไม่รู้นะครับ
กดป่ะ
อืมนี่
อันนี้ยังกดไปได้
อ้าวโอ้โหพันสายมามั่วเลยไอ้คุด
อีกคนอีกแล้ว เฮ้ยจะหลุดแล้วเร็วขึ้นมา เอาขึ้นมามันจะหลุดแล้วเออเนี่ยกดง่ายนะ
นี่นะครับอีคุดอีกแล้วนะครับผม